เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม RyuTo เดสึนะครับ เรียกเดสก็ได้ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว skin Bright Engame นะครับ มารีวิวกับคุณน้องชาย
สวัสดีครับ ผมน้องชายคุณกรณ์เองครับ
แล้วก็จะมีผู้ช่วย2คนนะครับ ก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ อิกุโซ
คุณโอมปิดไม้ ปิดไม้หน่อยครับคุณโอม
คุณกรณ์
ครับว่า
ผมให้เพื่อนผมอีกคนนึงอดีตแรงซูพีมมาเล่นด้วยได้ไหม
ได้เอามาเล่นด้วยก็ได้
ใช่
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยดึงสวยดึงสวย
Can you accept such power?
เดี๋ยวผมตีดาบแป๊บนึงนะ
ไม่โดน
เดี๋ยวผมไปช่วย เจ๋งเลยไปฟอร์เรนช่วยตีแล้ว แล้วเดี๋ยวไปเอาล่างดีกว่า
หนึ่งนัดสวยสวย
Creature has awakened again.
แก๊กดึงแม่นจ้า
เอาฟอร์เรนไปช่วยตีหน่อย แม่งคิกซี่
I fix what I see.
เอาโหดมางี้ก็โดนดี เรียบร้อยแตกหนึ่ง เอ้ยเอาได้ไหมเนี่ย เอาฟอร์เรน ไม่นะ
หรือเลน่าโป๊กให้หน่อยดิโป๊กแครี่อ่ะ
เดี๋ยวคายเดี๋ยวแค่โอ้ไม่ได้ โอ้โหแม่งคิกซี่ ไม่ได้คิกซี่อะ
เฮ้ยสวย
โห
มีตัวกัน
โคตรสวยเลย ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน
งั้นก็ตายแทนเพื่อนไปแล้วกันนะแก๊กถอยแก๊ก
อ้าวปิง ไม่นะ อย่าเพิ่งปิงดิ
เซลเซล
The most beautiful sight is a world without war.
ใช่ ขอช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า
กำลังเดือดเลยขอแจมหน่อยเรียบร้อยแตก
เฮ้ย
ตีรอบนี้ฉันจะเอาแกให้ได้มา
skill ไม่โดน
ไม่ได้อะ
โถเอ้ย
น่าเสียดาย รอบสอง ฟาร์มก่อนดีกว่า
เฮ้ย ไม่ครับ
สกินใบสวยมากครับคุณผู้ชม สวยเหลือเกิน
นั่นสิ เอาอบิโซ ดูดได้ไหมดูดได้ไหมดูดเลยดูดเลย
แก๊กดึงดิแก๊กดูดด้วยแหละ เออนั่นแหละสวย
สวยสวย
แม่งเออเออ เรียบร้อยสวยมากแก๊ก
กลางครับพี่กลางครับพี่
คุณโอมบอกผมเหรอ
ใช่ครับพี่ไบร์ทกลาง
คิกซี่รอบนี้แกตายแน่อย่าหนี นั่นแหละอ้าวแก๊ก แก๊กละทำไมเมื่อกี้ฮะ
ระวังอ้อยนะ เฮ้ยดัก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 
บีแจนพุ่งมา
เฮ้ยไปกลางเลย
เดี๋ยวผมไปช่วยก่อนดีกว่าเฮ้ยแหลก เดี๋ยวอ้าวตายกันเฉย
โอ้ยแหลก
ผมเคลียร์คลิปก่อนก็ได้ ยังไม่เข้าดีกว่า
สวยครับสวยครับ
เอาได้ไหมบีแจน นั่นแหละสวยงาม เดี๋ยวผมตีป้อมด้วยดีกว่า น่าจะไม่มีใครมาขัดนะเนี่ยตอนเนี้ย ชิว สวยแก๊กเมื่อกี้ดึงสวยมาก ตี ตายไหมไม่ตายโอเคหนีก่อนก็ได้ มาตี บัฟก่อนไม่ มาฟาร์มก่อนดีกว่า
ผมมีแข่งกับฟิกเกอร์นะพร้อมตลอด
I fix what I see.
เฮ้ย เอ้า
เอาไหมพี่แจนได้ไหมฟอร์เรนเอาไหม ไม่ได้ เคลียร์คลิปก็ได้
ช่วยด้วย
ไม่ง้อ ช่วยอะไรเลยคุณโอม
เป้าหมายชัดเจนมาก เป้าหมายชัดเจนมากวิ่งมาสองตัว
ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับ
เฮ้ย ลิเลียน่าระวังนะ
เดี๋ยวผมกับฟอร์เรนตี dark ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปช่วยทีหลัง
ดีนะชม
สวยฟอร์เรนดีมาก
The creature has awakened again.
ไป
พี่แก๊กลายหลังเราคล้ายกันเลยอะ
นะครับ
คิซี่โชว์ไป คิซี่โชว์ ดึงคิซี่ โอ้โห
Can you accept such power?
สวยจัด อื้อหือ อ้อยต่อครับ
เอามาเล่นหน้ามาหลอด ไม่ได้ อุ้ยเจ็บอุ้ยแม่งอุ้ย
ไม่อยู่ครับ ไปบนดีกว่า ไปบนดีกว่า
อือหือไม่โดนเอาไม่ได้วะ
เอาไปกัน
นี่มาทางนี้มาทางนี้ อ้อยน่าจะอยู่แถวๆนี้จริงด้วย
เดี๋ยวผมดัก
Fix what I see.
ฮ่าฮ่าพระเอกมาแล้วตายซะโมเลน
เฮ้ย เอาไม่โดน
อันติ ไม่ตายไม่
เผื่อเยอะไป
โอ้
เลย
เผื่อเยอะไป บนได้บนได้ มาหาผมหน่อย
ครับครับ
เชื่อผมต้องมีตัวเดินมาตรงนี้
อ้าวจ้าเอ๋คิกซี่ตายซะ
นี่ไง
ตาย
ว้าว ไม่เป็นไรครับ
เรียบร้อย ผมเกือบตายเลยว่ะ วอลเลนไหวเปล่า วอลเลน วอลเลน ไม่ได้เหรอเอาอีกหนีไปแล้ว
ถอยก่อน มาเยอะนะมาเยอะนะ
แย่จัง
ถอยเลย ถอยเลย อ้อย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเดินไปดักดีกว่านี่ไง
ผมเห็นอ้อยอยู่
ตายซะตายจริงๆเรียบร้อย ข้างบนได้ไหมมาหลอด ได้เปล่า ไม่โอเคไม่เป็นไรช่างมัน
น่าจะได้
ยิงโดนไหม
อื้อหือไม่ตาย เอ้าโดนคิซี่นี่หว่า
อ้าวคิกซี่
ก็ว่าอยู่ทำไมยิงแล้วไม่ตาย แต่คิซี่ไม่บังนี่ตาย
อยากครับผมเลย
เล็งคิซี่เล็งคิซี่ เล็งคิซี่ เออเอาโมทเข้าดีกว่า
ดึงได้ไหมดึงได้ไหมเออสวยแก๊ก นั่นแหละเฮ้ยแป๊บโอ้ยปิงเหี้ย ตีตีตีเอาอันติแป๊บสวย สุดยอดเลย
สวยจัด
ปาดหนึ่งทีหายสองสุดยอด
ช็อตทริปเปิล
คุณอมตีป้อมตีป้อม
รอแก๊กกลับบ้าน โอเค จัดไป เหมือนเจอคนหลงแฮะ
ว่าไงวะพี่แจนตายไหม
ตีอ้อยดีกว่า
แม่งโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ย ป้อมยิงแรงจัง ป้อมก็ยิงแรงเกิน เกือบตาย
ผมกลัวอ้อยว่ะ
เดี๋ยวผมกลับบ้านไปเอาเลื่อยก่อนดีกว่า
อุ้ย
ไปดีครับเอาใครดี
I fix what I see.
ช็อปช็อปช็อปไม่โดนถอยเลย ถอยถอย วิ่งด่วน วิ่งด่วน โดนแล้วเนี่ย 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 ช่วยด้วย เอาดิ
มันกำลังเดือดเลยเอาต่อเอาเอ้ยได้ไหม
skill มันหมดแล้วอะ หู
หมดตัว ตัว นี่ได้ไหมเมกาช็อตนี้ได้เมกาไหม เมกาสวย
เฮ้ยทิปทิปทิป จังหวะนี้เมกาต้องมา
มีแจน ตาย มีแจน ขอ
คอส
คิกซี่คิกซี่มันหนีเข้าไปแล้วคุณโอม
เมกาเมกาเมกา เมกา
ผมเอาไม่ได้ดิคิกซี่มันหนีเข้าป้อมไปแล้วอะ
กว่าเลยค่ะเอ้ยยังทัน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 เมกาเมกา
เมกาเมกาคิกซี่ตายซะคิกซี่
เมกาเมกาอัปติ
คิกซี่ โอ้โหเอ้ย ไม่นะเมกาชัน
เฮ้ยคอสใจเย็น
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เอาอีกชิบหายแล้วจะตายไหมเนี่ยเอาอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่งของแป๊บ
เออ เอ้ยฟลอเรนติโน
เอานะครับตอนนี้ฟอเรนติโนกำลังจะ 3-1นะครับจังหวะนี้จะเก็บโมเลไอ้ทุยเอามานะครับเมื่อกี้เก็บโมเลนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ต่อไปเก็บอะไรต่อไม่ได้คิวนะครับแต่เกือบตายนะฮะจังหวะนี้
โอ้โหไปช่วยเลยจังหวะนี้วิ่งไปช่วยเลย สวยดิ
โอ้ถ้าเพื่อนมารับไม่ทันนี่ก็ตายนะเนี่ย สุดยอดเลนบนกำลังเดือดเลย
ตัวข้ามคือได้เท่มาก
แก๊กสวย ดึงดิแก๊กดึงได้เปล่า
ไม่ถึง
ไม่เป็นไรกลับก่อนแก๊กแก๊ก
เออ จังหวะนี้ช็อตเด็ด นี่
สวยคุณโอมเป็นยิงแม่นว่ะ สุดยอดเลยเมื่อกี้ ตึง
ดูคิซี่ดูคิซี่
เอาผมออกของเพชรผมขายทิ้งก่อนผมลืมออกดาบแดงผมเผลอไปออกไอ้ธนูฟ้า
คิซี่น่าจะไป เอา
แย่จริง
You meet interesting people on a rough adventure.
คิซี่ได้ไหมคิซี่ เออโอเคคิซี่ก็ตัวสีฟ้าเหมือนกัน เอาโมทอสดีกว่าตัวอันตรายสุดละ
ฝั่งนั้นมีโมทอสด้วยเหรอ
เออ ชอบมั่วชอบมั่วชอบมั่ว
เดี๋ยวผมตีดาร์กแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปช่วยที่หลัง
ไม่โดน
เผลอพุ่งไกลไปหน่อยดาร์กรีเลือดเลย
I fix what I see.
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
The creature has again.
ผมปล่อยกลางแล้วกัน
มันเห็นตัวเลยสักอย่างเอ้าเผลอยิง โอเค ผมตีป้อม
มารอบสองรอบนี้ผมจะได้ไม่เมกาคิว เรียบร้อยไม่ได้แล้วเมกากู คุณโอมไม่จริง
ดีนะมันปาดผิดด้าน
คุณโอมผมไม่ได้เมกาแล้ว แก๊กดึงดิ แก๊ก ดึงได้เปล่าตอนเนี้ย คูลดาวน์อยู่เปล่า แก๊กดึงดิ ดึงได้เออสวย ตายสวย โดนร้อยคลิกคลี่ตายซะ อ้าว จบแล้ว
ว้าว ใครได้เอ็นเนี่ย
ปิดคลิปก่อนคุณโอมใจเย็นๆคุณโอมพี่กอเขารอให้คุณปิดคลิปให้
ปิดคลิปก่อนคุณโอมใจเย็นๆคุณโอมพี่กอเขารอให้คุณปิดคลิปให้
อ๋อโอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ครั้งหน้าหวังว่าจะ
ชนะ
เทพกว่านี้ขอบคุณครับ
นะครับ
ผมไม่อยากเล่นเลย
<laughs> บ๊ายบาย จาโยนาระ